ดูดวงคนลายมือกากบาทปี 2567 ดวงมหาเศรษฐีเงินล้าน ระวังดวงชะตาของท่านให้ดี ถึงเวลาบุญกุศลวาสนาแล้ว ดวงชะตาของท่านขอทำนายว่า ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเป็นเศรษฐีเลวันมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองสองมือของท่านจะสร้างฝันทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยขึ้นมาทันทีใดประสบความสำเร็จ นะพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมานะครับผมชะตาชีวิตจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังนะครับจะทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นประสบสำเร็จ ดวงมหาเศรษฐีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านโชคชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานโชคชะตาจะดีขึ้นนะครับสังเกตให้ดีนะครับกดลายมือกระบาด ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและดวงชะตาของท่านจะรวยขึ้นมาทันทีทันใด อย่ามัวเศร้าโศกเสียใจรู้สึกย่ำแย่ นะครับอยู่ในตำแหน่งบริวารจะลาออก ตักตำแหน่งใหญ่ ผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูนะครับตำแหน่งบ้านมีการโยกย้ายตำแหน่ง จะมีเกณฑ์สุขสมสมหวังดังใจหมายมีเกณฑ์มีเซนส์แรงเซนส์ดีมากนะครับสายยานองค์เทพต่างๆพระพิฆเนศรัชกาลที่5นะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายยานนะครับจะปกปักคุ้มครองรักษาท่านนะครับองค์พระปิยมหาราชนะครับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับหนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดนะครับเรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเคารพนะครับผมเป็นอย่างมากที่สุดนะครับนิสัยนะครับเสมอไปหยิบตัวสูงกว่านะครับระวังให้ดีเพราะว่าดวงชะตาเสือมันแรงมันก็ทำให้จิตใจของท่านมันฮึกเหิมเกินไปเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องระแวดระวังกับภาวะจิตใจ นะครับสมาธิสั้นทำให้ทุกอย่าง นะครับผมแต่ทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะครับผมถึงแม้จะเป็นคนที่จะค่อนข้างที่จะไปซ้ายทีไปขวาทีนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้สถานการณ์ทางด้านเรื่องการงานการเงินคุณจะได้นะครับผมได้รับการเรียนรู้ใหม่ๆนะครับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับการเงินหาเงินเก่งใช้เก่งจะมีโชคลาภนะครับจากเทวดา นะครับเทวดาจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ความรักคู่ดีแต่กำลังให้ใจกันนะครับผมน้อยใจกันไปน้อยใจกันมามิอันควร นะครับผมแต่ว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับผมของความรัก puppy love ของความรักที่สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งเจ้าที่แรงนะครับต้องไหว้นะไม่งั้นจะทะเลาะกันนะครับต้องไหว้ดีๆครับจุดธูปเตรียมผลไม้5อย่าง นะครับธูปเทียนนะครับเตรียมให้พร้อมนะครับกราบไหว้เจ้าที่ นะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ถ้ามีดีนะครับผมบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์จะได้มีโชคมีลาภ นะครับผมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับเตรียมผลไม้5อย่างให้ชัดเจนนะครับเตรียมกล้วย1หวีนะครับผมจะได้เกิดความราบรื่นกล้วยกล้วยไงครับกล้วยกล้วย นะครับผมแอปเปิ้ลนะครับ สาลี่ นะครับ อาหารการกินที่ดีอุดมสมบูรณ์ปลาหลีฮื้อพุงปลา นะครับเตรียมให้ดีนะครับผมปี2007แล้วไหว้หรือยังนะครับไหว้เจ้าที่นะครับควรที่จะต้องกราบไหว้ สนับสนุนหนุนนำโชคชะตาตัวเอง นะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับ ผมจะหนุนนำโชคชะตาตัวเองเป็นยังไงเหรอมีแต่หนุนให้คนอื่น นะครับกราบไหว้ขอพรวิงวอนเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงขอให้เต็มที่เลยไม่ต้องขอให้ใคร นะครับขอให้ท่านรวยขอให้ข้าพเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ข้าพเจ้ารวยด้วยกัลยาณมิตรมีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูมีแต่คนส่งเสริมผู้ใหญ่เห็นปุ๊บก็รักทันทีนะครับองค์เทพสายยานต่างๆจะคอยช่วยเหลือนะพระแม่กาลีพระแม่รัศมีพระแม่อุมาเทวีเจ้าแม่กวนอิม นะครับคอยปกปักคุ้มครองรักษานะครับระแวดระวังนะครับผมคุณไสยมนต์ดำนะครับผมหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาแฝงในร่างกายร่างทรงก็ได้ นะครับระแวดระวังภาวะจิตใจนะครับนิสัยอารมณ์แปรปรวนมากฉับพลันคิดมากเจ้าอารมณ์ นะครับสอบมากเจ้าชู้นะครับชอบหวานเสน่ห์รักสวยรักงามนะครับรักสัตว์และชอบทำบุญนะครับระวังอะไรครับระวังมันเยอะเกินไป นะครับเอาอะไรมันพอดีนะครับผมอย่าเยอะเกินไปบางทีรักสวยรักงามมากเกินไปมันก็แบบ นะครับคนรอบกายก็รู้สึกแม่มันสวยเหลือเกินนะครับผมมันสวยเหลือเกินมันหงุดหงิดใส่ไงครับผมคนรอบกายมันสวยเหลือเกินนะมันสวยเลยนะผมคนอื่นอาจจะมองว่ามันไม่สำคัญแต่สำหรับท่านแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งดวงชะตาจะเปิดต่อเมื่อ นะครับผม โชคชะตานะครับผมขึ้นอยู่กับลักษณะเบญจลักษณ์ บนร่างกายหรือลายมือ นะครับบางคนไม่เข้าใจทำไมต้องแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อ ครับผมมันมีเหตุ แห่งความร่ำรวยนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแต่งตัวสวยๆหล่อๆถูกต้องแล้วครับ นะครับการเงินมีใช้ไม่ขาดมือขอทำนายอย่างนี้นะครับจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆจะมีเงินเข้ามาสนับสนุนเอาเงินมาไม่ขาดมือ นะครับจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์เมตตาความรักนะครับผมระวังนะครับเมียน้อยรักคนมีเจ้าของ นอกใจตกตำแหน่งนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ระวังนะครับไม่ใช่จะต้องเจอนะแต่ว่าแค่ระวังไว้ก่อนไม่เสียหายไม่เสียเงิน นะครับสุขภาพนะครับผมระวังลำไส้เนื้องอกนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมถ้าเราจะดูดวงเราเจาะกันอย่างเงี้ยนะครับผมท่านอย่าไปกลัว นะครับผมมาบอกโอ้หมอซันวันนี้มาแปลกไม่ดูพลังบวกนะครับผมแต่ท่านให้หมอซันดูพลัง ที่ป้องกันไว้ป้องกันก็ระวังไว้ก่อนครับผมก็แค่อย่างเช่นระวังเอาไว้นะครับว่าจะเจอเรื่องแบบไหนบ้างนะครับผมแต่ว่าถามว่าจะเกิดมันไม่เกิดหรอก นะครับผมเพราะว่าสายเราเป็นสายรับพลังบวกนะครับหนุนนำโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาอาชีพงานที่เหมาะสม นะครับผมสายลายมือกบาทเส้นวิ่งมันจบถ้าเชื่อตามดวงชะตาก็บ่งบอกถึงงานเสริมสวยทุกประเภท นะครับคลินิกเสริมสวยความงาม นะครับผมถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายจะไปทำได้ไงก็เป็นเจ้าของธุรกิจไงครับนะครับเกี่ยวกับดารานักร้องก็ได้นะ สายลายมือกากบาทนะ ดารานักร้องก็ได้นะเกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้นะสัปเหร่อก็ได้นะ ครับผมนะครับเกี่ยวกับสินแสนะครับผมเป็นหมอดูก็ได้นะ ครับผมได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมอาชีพนะครับเสี่ยงเสี่ยงเทาๆก็ได้ ครับผมระวังถูกใส่ร้ายป้ายสีเป็นเรื่องปกติของสายลายมือกากบาท นะครับลูกข่าเทวดานางฟ้าคุ้มครอง นะครับแม่ นะครับ แม่บรรพบุรุษนะครับเป็นผู้หญิงจะคอยคุ้มครองท่าน นะครับสังเกตให้ดีนะครับมีสิ่งใดมาคุ้มครองท่าน ครับผมเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเป็นบรรพบุรุษหรือเปล่าเป็นแม่ของเราหรือเปล่าแม่ในอดีตชาติก็ได้ นะครับนิสัยใจคอใจเยือกเย็น นะครับแต่มีเมตตานะเยือกเย็นก็คือว่าถ้าผิดมาข้าพเจ้าไม่สนใจใดทั้งสิ้น ก็ไม่สนใจในเมื่อเองไม่มีความเคารพนับถือหรือว่าสิ่งใด ไม่เคยนะครับจุนเจือช่วยเหลือ ก็ไม่สนใจเยือกเย็น นะครับแต่เมื่อถึงเวลาก็ไม่ช่วยกลับ นะครับผม แล้วโชคชะตาการเงินสบายเป็นคุณนาย นะครับร่ำรวย นะครับรักเป็นยังไงดีดีนะครับผมเกิดมาก็สมหวังดังใจหมาย นะครับผมท่านอย่าคิดว่าโชคชะตาบางช่วงมันไม่มี นะครับผมมันเจอแล้วไม่ใช่แต่ว่าถ้าเจอไม่ใช่เราปรับปรุงแก้ไขโชคชะตานะครับเราเป็นสายมูเตลูเราต้องรู้นะว่าเราสามารถปรับดวงชะตาเราได้อย่างเช่นถ้าไม่สวยก็ไปลงหน้าทอง นะครับผมถ้าไม่รอ นะครับผมก็ถวายพวงมาลัย นะครับผมถ้าจะทำอะไรนะครับผมให้มีสติปัญญาสวดชินบัญชร นะครับผมทำแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในโชคชะตาและดวงชะตาจะไม่เปิดให้มันรู้ไป ดวงชะตาบางช่วงเป็นคนดุ จริงจัง นะครับซ่อนเร้นนะครับไม่แสดงออกมีโลกส่วนตัวสูงคนบางคนอาจจะไม่เข้าใจกับสายลายมือกระบาดมันถึงเวลาบางครั้งบางคราวอยากจะปกปิดซ่อนเร้น อยู่กับตัวเอง นะผมบางช่วงชะตาดวงชะตามันก็แปรเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามโชคชะตานะครับบางทีอาจจะต้องรับราชการนะครับงานใหญ่ๆนะครับ CEO นะครับธุรกิจใหญ่นะครับผมนะครับธุรกิจอย่างระดับประเทศนะครับผมสิ่งที่ท่านควรทำบางครั้งบางคราวนะต้องดูช่วงจังหวะเวลา งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนักการทูตก็ได้ นะครับผมจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวตนความเป็นผู้ใหญ่คอยช่วยสนับสนุนค้ำชูคนที่อายุน้อยกว่า นะครับท่านจะเป็นนะครับท่านจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เคยสนับสนุนใครไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าโชคชะตาท่านถูกกำหนดมาเพื่อช่วยเหลือคน นะครับคอยช่วยสนับสนุนเด็กน้อยนะครับถึงแม้เขาจะนะครับเขาเรียกว่าไม่กตัญญูใช้คำนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่กตัญญูก็ต้องปล่อยเขาเป็นอุเบกขานะครับเราให้เขาไปแล้วอย่าหวังผลตอบแทนกรุณาให้ไปเลย นะครับอย่าไปคิดเยอะ รายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษนะครับก็เหมือนกับท่านสอนงานเขาแล้ว นะครับผมทำธุรกิจและจ้างลูกน้องมาสอนทุกอย่างแล้ว นะครับสุดท้ายเขาก็ไปเปิดของเขาเอง นะครับอย่าคิดเล็กคิดน้อยไปเปิดเชิญ ไปเปิดได้เลย ต่อให้เขามาทำแข่งก็ให้เขาทำ นะครับผมแต่ยังไงบุญกุศลวาสนาจะสู้ท่านได้หรือ นะครับผมรายได้สูงเป็นพิเศษประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพความตึงเครียดปวดหัวปวดหลังมีบ้าง นะครับบ้านดีผีไม่เข้านะครับถ้าตกตำแหน่งบ้านดีผีเข้ามาไม่ได้นะแต่ผีดีเข้าได้นะครับท่านก็ต้องแยกแยะให้ดีนะครับผมตำแหน่งหน้าที่การงานสูงนะครับผมบางครั้ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะเป็นหมอพยาบาล นะครับผมสายลายมือกระบาดก็ทำได้ นะครับหมอดูนักพูดนักวิชาการ นะครับผมสถานการณ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในกลางปี นะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในกลางปีนะครับจบสูงจบนอกนะครับต่อสหรัฐอเมริกาสแตมฟอร์ดนะครับผมหรือจะไปออสเตรเลีย นะครับผมไปหนุนนำโชคชะตาไปเสริมทำภารกิจใหม่ๆนะครับมันหากิจกรรมเสริมดวงชะตานะครับให้ดวงชะตาเปิดตลอดชีวิตนี่คือโชคชะตาของท่าน ญาติพี่น้องนะครับผมที่ตายไปแล้วนะครับจะมาคุ้มครองและอยู่ด้วย นะครับผมท่านเชื่อหรือไม่เรื่องแห่งดวงวิญญาณ นะครับผมถ้าดีนะต้องเป็นกัลยาณมิตรนะถ้าไม่ดีอยู่ด้วยกันต้องไม่ดีแน่นอน นะครับนิสัยช่วงชะตาในกลางปีน่ารักเข้ากับคนอื่นได้ง่ายเป็นห่วงคนอื่นนะครับยกเว้นตัวเองนะครับผม ทำไมไม่รักตัวเองล่ะ นะครับผมในโชคชะตาต้องรักตัวเองเป็นอันดับหนึ่งแล้วค่อยเป็นห่วงคนอื่นนะครับผมสายลายมือกากบาทต้องรักนะครับผมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาตลอดชีวิตแล้ว นะครับผมอย่าไปใส่ใจกับเรื่องปัญหาต่างๆเลย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาการศึกษาไปได้สวยมีความสุขนะครับผมจะเอ็นติดมหาลัยได้สบายๆนะครับจะไปสอบเทียบได้สบายๆจะทำสิ่งใดเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาได้สบายๆนะครับตำแหน่งแห่งความรักรักซ้อนรักสามเศร้า แฟนนอกใจได้เสียกันก่อนแต่งนะครับมั่นหมายแต่งงานมีลูกปีนั้น โอ้โหรวดเร็วทันใจนะปีนี้ นะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆแห่งความรักวุ่นวายเข้ามาเต็มไปหมดในตำแหน่งความรักรักซ้อนรักสามเศร้าแฟนนอกใจได้เสียกันก่อนแต่งนะครับมั่นหมายแต่งงานมีลูกปีนั้น ครับผมรุนแรงนะรุนแรงนะรุนแรงนะเพราะฉะนั้นกลางปีต้องระวังไม่ใช่จะเกิดนะแต่กลางปีให้ท่านระวังเส้นวิ่งมาบรรจบถ้าท่านเชื่อการดูดวงของหมอซัน นะครับถ้าท่านเชื่อท่านก็กันไว้ก่อนถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรต้องเสียหายนะครับไม่มีอะไรต้องเสียหายถ้าท่านเชื่อท่านก็ต้องระวังจับตาดูหน่อยนะครับสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ปุ๊บกระโดดขึ้นหลังมอเตอร์ไซค์เอ็งหยุดเอ็งจะไปไหน แต่งตัวหล่อแบบนี้เอ็งจะไปไหนนะครับท่านหนุ่มๆทั้งหลายจะไปไหนเหรอครับ นะครับ จะไปไหนนะครับสาวๆตามติดนิดหนึ่งนะครับส่วนหนุ่มๆตามติดสาวๆสวยเกินไปไหมเนี่ย นะครับสั้นถึงขนาดนี้ต้องระวังให้ดี นะครับโชคชะตาสุขภาพนะครับผมระแวดระวังเช่นเคยนะครับกลางปีลำไส้เนื้องอกนะจ๊ะ นะครับผมก็ต้องระวังนะครับชีวิตนี้ไม่ระวังนะครับท่านจะแง่บวกอย่างเดียวมันก็ไม่เชิงนะตำแหน่งบ้านตกตำแหน่งดีผีบ้านผีเรือนคุ้มครองกลางปี นะครับดวงเหนื่อยยากต้องอดทนนะบางช่วงนะเดี๋ยวไล่ก่อนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา นะครับดวงเหนื่อยยากสิงหา นะครับต้องอดทนอดทนอดกลั้น นะครับนิสัยเครียดไม่แสดงออก มีความรู้แต่ไม่พูดนะของจริงไม่พูดครับของพูดไม่จริง นะครับอาชีพนะครับตำรวจทหารกลางนะสิงหาได้นะครับผมครับไว้พบปะพูดคุยสถานการณ์การงานหนักแต่เหนื่อยมากอดทนแต่โคตรรวย นะครับรวยนะครับดวงนี้จะได้รถใหม่ป้ายแดง ซื้อบ้านใหม่ ออกบ้านคฤหาสน์นะครับแต่เหนื่อยนะเอาไหมมีบ้าน10 ล้านแต่เหนื่อยนะ ต้องซื้อสดนะอย่ามาซื้อผ่อนนะ ครับซื้อสดนะครับรวมมาแล้ว10 กว่าปีนะครับ เดือนละเท่าไหร่ครับเดือนละ500,000นะครับปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ5 ล้าน นะครับ2 ปี 3 ปีท่านซื้อได้แล้วนะครับเอาเดือนละ500,000นะหายได้นะครับตำแหน่งที่อยู่อาศัยคุณต้องเหนือกว่าคนอื่น นะครับต้องดูให้ดีนะครับฮวงจุ้ยบริวารลูกน้องขยันไหมนะครับช่วยสนับสนุนค้ำชูไหมช่วยปรับปรุงแก้ไขไหมเหนื่อยอดทนอดกลั้นอึดอัดใจไหมชอบข่มเหงไหมปรับปรุงแก้ไขให้ดี นะครับอาชีพการงานการเงินนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับจะมีการโยกย้ายไปถึงต่างประเทศต่างแดน นะครับย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะครับมีการโยกย้ายสถานการณ์การงานอึดอัดใจครับมันไม่ลงตัวนะครับทุกคนก็อยากจะเจริญนะครับแต่ว่าท่านก็ต้องดึงโอกาสมาเป็นของท่านก่อน นะครับเราก็ต้องเข้าข้างตัวเองก่อนนะคนลายมือกากบาทนะครับท่านเข้าข้างตัวเองก่อนท่านจะให้แต่ผู้อื่นไม่ได้ นะครับผมดวงชะตาในช่วงนี้นะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเก็บเงินเก่ง นะครับเก็บเงินเก่งขยันเก็บเงินให้มากๆนะครับเดี๋ยวท้ายปีจะไปช้อปปิ้ง นะครับเก็บเงินเก่งทนไม่ไหวหรอก สายลายมือกระบาดเส้นวิ่งมาจบท้ายปีมีช้อปปิ้งแน่ นะครับผมแต่ว่าต้องเก็บเงินบทเก็บนี่เก่งมากๆนะครับดวงอภิมหาเศรษฐี นะครับร้อยล้านพันล้านตำแหน่ง ผู้หญิงใหญ่ในบ้าน นะครับก็ยอมเขาหน่อยนะผู้หญิงใหญ่ในบ้าน นะครับผมในโชคชะตาผู้หญิงใหญ่ในบ้านนะครับผมในท้ายปีนะครับ ปูฤาษีทุกสายนะครับ ปูเมตตาพญานาคเมตตาทุกสายยานในเดือน นะครับตุลาครับส่งเสริมหนุนนำนะครับเพราะฉะนั้นไปกราบไหว้องค์เทพ นะครับผมจะส่งผลหนุนนำ นะครับสถานะการงานเงินนะครับบอกได้เลยว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ที่ใหม่ๆ นะครับได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาการศึกษาจบถึงปริญญาเอกด็อกเตอร์นะครับเอาสัก3ใบเลยนะครับแน่นอนแน่นอนนะครับจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองการเงินไม่ลำบาก นะครับผมไม่ลำบาก นะครับผมในเดือนนี้แต่ไม่รวย นะครับไม่ลำบากแต่ไม่รวยนะครับเดือนเดียวนะครับแต่ว่าเดือนต่อไปพฤศจิจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองรวยรวยรวย นะครับกรรมกำลังทำหน้าที่อยู่ส่งผลให้ท่านร่ำรวยท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขสวดมนต์ไหว้พระในเดือนนี้เยอะๆนะครับสวดมนต์เยอะๆนะครับทำบุญเยอะๆนะครับเจ้าที่แรงต้องแก้ นะครับจุดธูปไหว้16ชั้นฟ้า15ชั้นดินไหว้ในขอบรอบรั้วบ้าน ขอให้ข้าพเจ้า นะครับขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยขอสิ่งใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินได้โปรดอดโทษให้แก่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้ารวยให้ข้าพเจ้าเฮงให้ข้าพเจ้าปัง ได้โปรดเถอะ นะถ้าโชคชะตาเจ้าที่แรงท่านจะเป็นยังไงบางคนไม่เข้าใจเจ้าที่แรงเป็นยังไง จะทำให้คนอยู่ในบ้านนิสัยใจร้อนแปรปรวนง่ายวุ่นวายไม่มีความสุขถ้าท่าน ไม่มีความสุขในบ้านท่านต้องคิดแล้วนะเฮ้ยเป็นอะไรวะ นะครับข้าพเจ้าเป็นอะไรข้าพเจ้าถึงไม่มีความสุขมีเงินก็มีเงินล้านก็มีแต่ทำไมไม่มีความสุขเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคอะไร นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งต่างๆที่กำลังส่งผลนะครับเราต้องตีความว่าเจ้าที่แรง นะครับไม่ได้ตีว่าเจ้าที่แรงจะต้องมาประหัตประหารเราไม่ใช่นะทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์ร้อนก็ได้ นะครับอาชีพที่ติดกรรม ทำไม่มีความสุขคุณไม่ต้องไปทำ นะครับคิดเอาเองนะครับอาชีพไหนที่ติดกรรม นะครับอย่างเช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าทำ นะครับรวยก็ไม่ทำ นะครับผมแล้วแต่ท่านครับ ไม่มีใครห้ามใครได้ แต่ว่า โชคชะตาสายลายมือกบาทมาสร้างบุญ นะครับต้องเลือกนะต้องเลือกนะ ครับผมการศึกษานะครับโชคชะตาปริญญาตรีนะครับในช่วงท้ายปีนะถ้าต้นปีไม่ได้ด็อกเตอร์แล้วท้ายปีก็ปริญญาตรี นะครับผมนะครับการเงินหมุนเวียนไม่ทันติดขัดแต่ว่าโชคชะตาเลยตรงนี้ไปจะเป็นอภิมหาเศรษฐี นะครับผมรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปนะครับผม นะครับโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระวังเรื่องคดีความจุกจิกระเบียบขี้กังวลคิดมาก นอนไม่หลับไง นะครับนอนไม่หลับ นะครับเรื่องปัญหาต่างๆที่เข้ามาจัดแจงสถานการณ์ระวังเรื่องรุนแรง นะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่กลัวหรอกระวังเรื่องรุนแรงก็คืออะไร เรื่องการโยกย้ายเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับไปทางด้านดีก็ได้นะไปทางด้านไม่ดีก็ได้ บุญกุศลวาสนานะครับตำแหน่งที่อยู่อาศัยควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี นะครับเกิดความไม่สบายใจเกิดเรื่องราวร้ายเกิดเรื่อง นะครับเรื่องราวต่างๆที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านพญายมราชขอบารมีกราบไหว้พญายมราชก็ได้ นะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมนะครับหรือเรื่องราวเร้นลับก็ได้นะครับผมหลบหลีกได้ก็หลบหลีกนะ ครับผมในท้ายปี นะครับในเดือนธันวานะครับผมสิ่งร้ายๆอาจจะเข้ามานะครับผมแต่ว่าเข้ามาแป๊บเดียวนะครับเทาๆมืดๆตึงเครียดความไม่สบายใจแต่เข้ามาเสร็จปุ๊บท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าท่านจะมีความสุขสุขสบาย นะครับการงานได้งานใหม่นะครับสิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้อาจจะมีการโยกย้ายไปถึงต่างแดนได้งานถึงต่างประเทศ นะครับจะร่ำรวยรวยมากนะครับใช้เงินเก่งมากนะครับรวยมากแต่ใช้เงินเก่งมากนะครับถ้าได้มา10 ล้านใช้หมด10 ล้านก็ถือว่าไม่รวยนะครับ นอกจากคนที่ได้ล้านเดียวแต่เก็บล้านหนึ่งเลยนั่นถือว่ารวยกว่านะพอใช้หมดก็คือหมดนะครับผม การเงินติดขัดปัญหาต่างๆย่ำแย่ทุกชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงในท้ายปี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าท่านจะมีบุญบารมีวาสนา นะครับชาติที่แล้วนะครับผมจะได้แก้กรรมเก่านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยหนุนนำในชาตินี้ บุญกุศลในชาติที่แล้วจะเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาว่าเป็นนักรบเก่ามาก่อน แรงอธิษฐานของชาติที่แล้วจะเข้ามาสนับสนุนหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองปฏิบัติธรรมในชาตินี้ กรรมในชาตินี้กรรมในชาติที่แล้วนะครับผมโกงกินนะครับผมมาก่อน นะครับผมก็ต้องระวังนะครับผมมันต้องมีนะชาติที่แล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นลักษณะการลักขโมยนะครับการเงินของท่านอาจจะโดนขโมยเงิน นะครับพอเรารู้ถึงอดีตชาติเราก็จะสามารถแก้ไขในชาตินี้โดยง่าย แต่ถ้าเราไม่รู้นะครับเหมือนกับปิดหูปิดตามืดบอด แล้วเราจะชนะเรื่องราวพวกนี้ได้ยังไง ชาติที่แล้วเป็นเทวดามาเกิดมีบุญกุศลวาสนามากชาตินี้ระวังความรักมีปัญหา ชาติที่แล้วทำร้ายร่างกายคนอื่นชาตินี้จะดีต่อสุขภาพ นะครับไม่แรงไม่รุนแรง มีบุญกุศลวาสนาติดสินบนก่อนมาเกิด นะครับบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่น ครับสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสุขสมสมหวังดังใจหมายขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ